ป้ายเครื่องหมายจราจรต้องมีความพร้อมในการใช้งาน รวมทั้งภายในการใช้รถใช้ถนน โดยจะต้องมีการอบรมให้ความรู้แก่ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถ หรือขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถ และจะต้องมีการตรวจสภาพรถทุกครั้งที่มีการต่อภาษีรถ
เรียกว่าเป็นวันแรกแรกของกับที่เราจะเรียกว่าเจ็ดวันอันตรายวันสงกรานต์ที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้าตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ ซึ่งทุกปีนะครับเราก็มีการรณรงค์เพื่อจะลดอุบัติเหตุอุบัติภัยบนท้องถนน การจัดงานในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนให้ผู้ที่มีเกี่ยวข้องในการใช้รถใช้ถนนได้ใช้ความระมัดระวังในการใช้รถถนนร่วมไม่ใช้กฎกติกาเดียวกันอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง และที่สำคัญลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน ทั้งทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งโอกาสที่ได้ทำความดีอย่างนี้ เราเราไปดูดูอย่างนี้เป็นยังไง ถ้าเปล่าว่าสีเขียวแปลว่า ไม่มีแอลกอฮอล์ ถ้าแดงก็จะมีแล้ว
ถ้าแดงขึ้นก็มีแอลกอฮอล์
แล้วแดงก็จะลดป้องกันหรือลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน ทั้งทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งโอกาสที่ได้ทำความดีอย่างนี้ก็จะมีขึ้นบ่อยครั้งนะก็ขอขอบคุณท่านในโอกาสนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะและปล่อยขบวนรถรณรงค์และขอให้เจ้าที่ทุกคนที่ร่วมกันปฏิบัติ
เดินทางท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก สิ่งหนึ่งที่มักเกิดขึ้นเสมอๆคือ อุบัติเหตุจากการเดินทาง ซึ่งจะมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตบนท้องถนนเป็นจำนวนมาก นับวันแต่จะมีทั้งจำนวนและความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ สำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายก ใคร่ขอความร่วมมือ สอง หมั่นตรวจเช็คระบบเบรกยางและระบบส่องสว่างให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งานอยู่เสมอ สาม อย่าขับรถตามหลังรถคันอื่นในระยะกระชั้นชิด สี่ อย่าขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ ห้า ควรใช้สัญญาณก่อนหยุดรถ เลี้ยวรถ เปลี่ยนช่องทางเดินรถ หรือแซงรถคันอื่น หก รถที่ขับช้ากว่ารถคันอื่น ควรขับรถที่ด้านซ้าย เจ็ด
ยืนเลย มามามามีมาเร็ว เออ เอาออกข้อสิบเอ็ดนะ